ยูจินเอาเรียบร้อยไปสวยครับไงเจอลูกบอลเข้าไปเจอลูกบอลอู่หยางเข้าไปเพื่อนนั่นแหละอู่หยางอีกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้แต่เล่นยากไหมยากรู้สึกเลยว่าตัวละครใหม่เล่นยากมาก สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่ผม gongza ครับวันนี้ท่านในเกม Overwatch 2กันอีกแล้วครับกับตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเปิดให้ทดลองเล่นกันสำหรับ อู๋หยางใช่ไหมสำหรับตัวละครใหม่ที่เป็นสาย support ครับซึ่งวันนี้ครับเราก็จะมาลองเล่นกันดูนะครับว่าเขามีความเก่งกาจขนาดไหนสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้นะครับผมอ่ะก่อนอื่นลืมกดไลค์ sub แชร์เปิดใจ gongza เลยครับและก่อนที่รับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า3ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับโดย Termcodegame นะครับรับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับโดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง2แบบนะครับแบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับโดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ นี่ครับผมตัวละครใหม่ล่าสุดครับอู่หยางอู่มาสมมันต้องอู่ดิเนาะอู่หยางเนาะก็ดูจากชื่อก็น่าจะรู้ว่า เป็นคนประเทศอะไรนะครับผมอ่ะ
You know what they say? Just go with the flow.
นี่ก็เป็นภาคนะครับอู่หยางนะครับผม มาดูกันว่ามี skill อะไรกันบ้างครับอย่างแรกครับ skill คลิกซ้ายหรือว่า skill โจมตีหลักของเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของนี่มาอ่านชื่อภาษาไทยกันดีกว่าไม้เท้าเต่าดำยิง orb น้ำที่สร้างความเสียหายกดค้างเพื่อควบคุมวิถีและเสริมพลังก็คือ orb เนี่ยสามารถกดคลิกซ้ายธรรมดาปุ๊บ จะเป็นการยิงแบบ projectile เนาะใช่ไหมมันจะย่อมันจะค่อยๆไหลลงมาแต่ถ้าเรา กดค้าง ก็จะสามารถ control มันได้ซึ่งที่ผมเห็นมาเนี่ยก็สามารถแบบนี่เคลื่อนที่ได้อะไรอย่างนี้ด้วยแต่เนี่ยเป็นการกดค้างนะครับ ประมาณนี้นะฮะ
师傅看了都得夸我两句。
ซึ่ง damage ก็ถือว่า กดได้รัวๆนะเนี่ยก็สามารถกดรัวๆได้คลิกซ้ายรัวๆอย่างเงี้ยสแปมได้อะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าคลิกซ้ายค้างมันก็จะแรงขึ้นประมาณนี้นะครับผมอ่ะ ต่อไปในส่วนของ skill คลิกขวา Restorative Stream นะครับมอบกระแส heal แบบติดตัวให้เพื่อนร่วมทีมนะครับก็เท่าที่ผมเห็นมาเนี่ยมันก็จะเป็น feeling คล้ายๆกับเซนยา ต้า
Keep you on your feet.
นี่ที่เป็นการ heal ต่อเนื่องนะครับโดยมีเลือดของเพื่อนเราเนี่ยบอกว่าเนี่ยตอนนี้เรา heal เพื่อนเท่าไหร่อยู่นะครับซึ่ง การที่เราหลุดออกจากตรงเนี้ยประมาณ5วินาทีก็จะหลุดนะครับ heal มันก็จะหลุดอัตโนมัตินะครับเห็นไหมมันคือมันไม่ได้แบบปุ๊บแล้วก็อยู่แบบอย่างน้อยก็ถ้าจะเล่นจริงก็แบบพยายามแบบไปมองเพื่อนตลอดอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ย หลักๆก็ heal ของเขามีแค่นี้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ก็สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะประมาณนี้นะครับผมแล้ว skill ต่อไปครับ Left Shift ครับ Rushing Torrent นะครับขี่กระแสน้ำนะก็จะได้เห็นในส่วนของ trailer ที่แบบเป็น skill เอาตัวรอดของเขาแล้วกันนะครับก็ การเคลื่อนที่ปกติก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมถ้าเรากด left shift ปุ๊บนี่ก็จะไวขึ้นและสามารถกระโดดได้สูงขึ้นด้วย กระโดดขึ้นจุดต่างๆได้นะครับก็เป็น skill ตัวรอดของเขานั่นเองนะครับ skill ต่อไปครับ Guardian Wave นะครับส่งคลื่นน้ำไปทางด้านหน้า ซึ่งจะเพิ่มการ heal ที่เพื่อนร่วมทีมได้รับ แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ ก็คือการปล่อย skill E มันเป็นการเหมือนทุบพื้นนี่ศัตรูที่โดนก็จะกระเด็น
That looked like it hurt.
อันนี้คือศัตรูโดนนะศัตรูที่โดนจะกระเด็นแล้วก็ damage จะลดหลั่นตามระยะทางนะครับยิ่งยิงไกลมากเช่นศัตรูอยู่ตรงนี้1ตัว ตรงนี้1ตัวตรงนี้1ตัวเนี่ยคือประมาณว่า10 เมตร 15 เมตร 20 เมตรอะไรเงี้ย damage มันจะค่อยลดลงไปนะครับซึ่งเราสามารถใช้ heal เพื่อนได้ปุ๊บนี่ ก็จะตีเพื่อนแบบนี้นะครับซึ่งการ heal เพื่อนเนี่ยก็
我来帮你。
จะมี เป็น buff heal แบบในส่วนของอันนา ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถทำ buff heal ได้นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างเจ๋งนะครับผม
Oh,
ต่อไป Ultimate ครับ Tidal Blast นะครับใช้พลัง จากน้ำปกป้องเพื่อนร่วมทีมนะครับหรือตัวคุณเอง นะครับซึ่งจะระเบิดหลังจากช่วงเวลาสั้นๆแรงระเบิดทำให้ศัตรูล้มและ heal เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ ทีมที่เป็นเป้าหมายอย่างมากก็คือเป็น ultimate ที่ถ้าเทียบกันง่ายๆนะครับมันจะคล้ายๆกับ Nano Boost ก็คือกดใช้ปุ๊บ เราสามารถเลือกได้กด Q ขึ้นมาจะใช้กับผู้ร่วมทีมหรือใช้กับตัวเองนะครับพอกดใช้ปุ๊บปึ้ม เราก็จะ มีเลือดเขียวให้เพื่อน ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือน การฮิวเพื่อนอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยใช้เอาช่วยเพื่อนได้แล้วก็ ลืมบอกไปว่าคลิกขวาสามารถคลิกขวาค้างได้นะฮะเป็นการแบบโฟกัสไปได้แต่หรือจะคลิกขวาเฉยก็ได้นะอะไรอย่างงี้ลืมบอกมันจะมีหลอดอยู่ลืมพูดไปโทษทีนะครับก็ ultimate ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็สามารถใช้กับตัวเองก็ได้หรือว่าใช้กับเพื่อนร่วมทีมก็ได้ซึ่งการใช้ ultimate เนี่ยจะทำให้ในส่วนของตัวละครเนี่ย สามารถ มีในส่วนของ stun ได้สมมติเราใช้กับตัวเองปุ๊บเดี๋ยวเราใช้กับตัวเองนะ เอาใช้กับตัวเองนะปุ๊บคลิกขวา หายปุ๊บก็จะมีเลือดเพิ่มขึ้นมาซึ่งมันจะมีวงบอกซึ่งถ้าโดนปุ๊บศัตรูที่โดนจะ stun ก็เรียกว่าใช้สำหรับตัวละครที่แบบการจะตายก็ได้หรือว่าตัวละครที่จะเข้า fight ไปสู้เกนจิริปเปอร์อะไรแบบนี้เหมือนใน trailer เลยนะครับอ่ะมาในส่วนของ skill เสริมกันบ้างดีกว่านะครับ skill เสริมครับก็ได้2แบบก็คืออย่างแรกคือแปลไทยเอาแบบแปลไทยไปเลยล้นทะลักครับได้รับกระสุน10 นัดและทรัพยากรสำหรับการ heal 33% เมื่อใช้ Rushing Torrent ก็คือใช้ left shift เนี่ยสมมุติว่ากระสุนเรามี20 นัดใช่ป่ะซึ่งเราใช้ Rushing Torrent หรือว่า left shift เนี่ยเราก็จะเพิ่มกระสุนมา10 นัด ประมาณนั้นแล้วก็ในส่วนของการ heal ก็คือคลิกขวาที่เมื่อกี้ที่ผมกดค้างไปอ่ะที่ผมกดค้างตัวนี้ไปอ่ะก็คือถ้าเรากด left shift ใช้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาทับ skill ในส่วนของ perk 1นะครับแล้วก็สมดุลครับการ heal แบบติดตัว Restorative Steaming เพิ่มขึ้น 40% เป็นเวลา2วินาทีเมื่อคุณสร้างความเสียหายด้วย orb น้ำได้ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณกด heal คลิกขวาอย่างนี้แล้วคุณทำ damage ปุ๊บ การฮิวก็จะเพิ่มขึ้น 40% ก็เรียกได้ว่าใช้ดีทั้งคู่แล้วแต่จะเลือกใช้เลยสำหรับผมอันบนก็จะเน้นในส่วนของการแบบช่วยชีวิตเพื่อนเป็นหลักหรือว่าแบบเอาไว้แบบเอาตัวรอดสแปมส่วนสมดุลเนี่ยก็เอาไว้ใช้แบบใครที่ยิงแม่นๆก็ทำให้เพื่อนเนี่ยมีการฮิวได้มากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็ skill ใหญ่นะครับเลือดเลเวล3เนาะขึ้นซัดพัดขึ้นพัดลงพัดขึ้นลงพัดขึ้นพัดลงด้วยนะครับ Guardian ในส่วนของไอตัวน้ำเนี่ยมันก็จะยิงไปข้างหน้าแล้วก็จะไหลย้อนกลับมานั่นเองนะครับแล้วก็ฝนโปรยปลายครับการควบคุม orb เนี่ยปกติจะยิงลูกเดียวใช่ไหมที่เรายิงกันแบบนี้แต่ถ้าเราอัพอันนี้ก็จะยิง3ลูกนั่นเองนะครับซึ่งความเสียหายลดลง 60% แล้วก็รัศมีการระเบิดเนี่ยลืมไปว่ามันยิงระเบิดมันยิงติดพื้นได้ด้วยนะนี่โดนพื้นก็ระเบิดประมาณนี้นะครับผมอ่ะนี่คือ skill คร่าวๆของตัวละครใหม่นะครับเดี๋ยวเราลองเล่นในเกมมาดูว่าจะสนุกขนาดไหนสำหรับตัวละครใหม่อู่หยางนั่นเองครับอู่หยางเนี่ยโอ้ชอบเรียกอู่จังเลย <laughs> มาผมเข้าเกมมาแล้วครับกับอู่หยางนะฮะ ไปครับ let's go มาดูกันว่า จะเล่นได้ดีขนาดไหน เฮ้ยเรามี skill เรากิวเล็บชิปบืนนี่บืนบืนเลยวิ่งไว ไปเลยเพื่อนนี่เราก็คลิกขวาให้ก่อนก็ได้ครับตัวหลักอะไรเงี้ยตัวจะให้แบบคนที่แบบเขาจะต้องแบบไปไปมาๆเลยก็กดไว้ก่อนนี่อะไรแบบนี้นี่ กดง่ายครับ ป๊าบ ยิงยากไหมยากฮะ ไปหนึ่งทีโอ้โหเพื่อน โอเคเลยเพื่อนถอยก่อน ถอยก่อนเพื่อน
We need to get that bot back.
คลิกซ้ายนี่ใช้ยากนะ <laughs> สำหรับผมคลิกซ้ายนี่ใช้ยากอยู่ เหมือนเอาไว้ยิงลงพื้นมากกว่านะโอเค โอ้โอ้ ไปเพื่อนนั่นแหละ ฮิวครับฮิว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  เออ เออ เออฮิวก่อนฮิวก่อนต้องอีหนึ่งที แล้วก็บูทโอเค เพิ่งเล่นเกมแรกทุกคนนะอาจจะแบบนิดนึงนะ เออเออเออ เออฮึ ฮิวเพื่อนฮิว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 อยู่เพื่อน มันฮิวทันไหมเนี่ย โอเค ฮิว อันนี้เบจะมาแล้วเอาไปเลยเพื่อน เอาอ๋อมันต้องเลือกก่อนนี่หว่าบ้าเอ้ยเอาแล้วติดอะไรเนี่ย บ้าเอ้ย โอ้เอาแล้วผมใช้กับตัวเองทำไมเนี่ย บึ้มไปหนึ่ง กระแทกไป ผมว่าที่เบแล้วโอ้โหวุ่นวายเหมือนกันนะ ผมว่าเราเอาเป็นคลิกขวาแล้วกัน เราฮิวไป 2,000 ก็โอเคนะ ก็โอเคโอ้แต่เล่นยากไหมยากรู้สึกเลยว่าตัวละครใหม่เล่นยากมาก มันต้องแบบโฟกัสอะไรหลายอย่างมากเลย คลิกขวาคลิกซ้ายนี่คือแบบบ่อยมาก เพื่อนใจเย็น แต่คลิกซ้ายโดนแรงนะ เออ เออ โอ้ แล้วทำไมเพื่อนเรามาอยู่ข้างล่างอะ ทำไมเพื่อนเราอยู่ข้างล่างครับเนี่ยบ้าเอ้ย ทำไม นี่อ๋อแปลว่าเรากด ultimate เนี่ยเราต้อง เลือกก่อน วุ่นวายเหมือนกันถือว่ายากอยู่เฮ้ยแต่เราก็ไม่ได้ฮิวน้อยนะทุกคน เราก็ฮิวอยู่นะ พีดอนมูฟใส่ใคร ดีว่าครับ ยิงไปก่อนหนึ่งที ยิงไปก่อนหนึ่งที ชาร์จไปก่อนหนึ่งที ฮิวอยู่เพื่อน ฮิวครับฮิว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  เออ เทเลยเพื่อน นั่นแหละ ทุบพื้นไป เออ เออ พยายามอยู่เพื่อนพยายามอยู่ พยายามอยู่ โอเค แล้วเพื่อนเรา สู้ยังไง ultimate เรามี ยิงไปครับยิงไปครับเพื่อนเพื่อนมาเร็ว ผมไม่เห็นด้วย โอ้เพื่อนใจเย็น ให้ตัวเองไปแล้วเพื่อนมา บุ้ม โอเค โอ้โหวุ่นวายจัดจัด วุ่นวายจัดจัด โอ้โหอัพสกง skill ไม่ได้อัพเลยครับ อันนี้โอเคอยู่ แต่หมดเวลาทุกคน ดูเดือดจัดโอ้โหเล่นยากไหมเล่นยากยากเลย บอกตรงๆว่าเล่นยากพอสมควร ไปเพื่อนอาจจะเป็นเรายังมาแต่เรายังสู้ได้อยู่ โอ้โหคือแบบ เดือดเดือดมากงง skill มาก ไปเพื่อนแหละ โอเค ฮิวอยู่ครับโอเค มาเป็น skill E แบบย้อนกลับได้นะครับนี่แบบนี้มันจะปึ้ม แล้วมันก็จะดึงกลับมา ก็ฮิวเพื่อนต่อเนื่องนะฮะฮิวเพื่อนต่อเนื่อง ไปครับ เพราะจริงๆคลิกซ้ายนี่เอาไว้ยิงลงพื้นมากกว่าเพราะยิงโดนตัวยากอยู่ ต้องใกล้จริงนะ เออ เออ อยู่เพื่อนนั่นแหละ เออ เอาไปเท่าเรไปแล้วเอาไปเท่าเรเอาไปเท่าเรแล้วก็ทุบพื้นไปหนึ่งที ไปครับผมนั่นแหละเออ เออโดนอีกโดนหนึ่ง หัวที่เมทใส่กันหน้าตรงนี้เลย ฮิวยากอยู่ มัน <laughs> เหมือนเป็นตัวทำ damage มากกว่านะ เท่าที่ลองดูนะครับ เออ แต่โดนแล้วแรงอยู่เนี่ยโดนแล้วคือแบบแรงจริงนะฮะ โอเค โยนทีไว้ก่อนเพื่อนนั่นแหละ ไปครับ ทุบไป เออ ให้เพื่อนบ้างไหม เอาไปเลยเพื่อนนั่นแหละ เออบึ้มไปไม่โดนใครเลย ต้องให้ตัวแบบ เออ เออ เออมา โอเคครับผม เพื่อนตามไม่ทัน โอเค โอเค เฮ้ยอูหยางอยู่ไหนเพื่อน มาดิ มาวัดกัน มาวัดกัน เออนี่ไงเราแรงกว่าโอเค ขุดมาแล้วครับ เออ ไปครับผมกระแทกไปหนึ่ง ดึงมาได้อยู่ดึงมาได้อยู่ ยูจีนเอาเรียบร้อยไปสวยครับไงเจอลูกบอลเข้าไปเจอลูกบอลอูหยางเข้าไปเพื่อนนั่นแหละอูหยางอีกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย ไปกระแทก ไปเพื่อนนั่นแหละฮิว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 แค่นี้หมดแล้วเพื่อน โอ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็น เออ กระแทกไปหนึ่งที เออ ปนุติเมตปนุติเมตปนุติเมต มันกระเด็นเลยเพื่อนโอ้ กระแทกไปหนึ่งที เออ เออได้อยู่ ยังพอยิงได้ยังพอยิงได้ เออ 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 เออว้า <laughs> ยิงยากจริงยิงยากจริงอุ้ยน่าจะไม่ทันแล้ววะ ก็เล่นครบเวลานะครับตอนที่ผมดู เออผมก็ทำมา ไปครับ ผมว่า ultimate ควรจะแบบ ให้พวกแบบดีว่า พวกแทงที่แบบต้องลุยไปข้างหน้า Tracer อะไรเงี้ยโอเคนะ เออ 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 ฮิวเพื่อนนั่นแหละฮิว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  โอเค เออ โอเค พยายามอยู่เพื่อนเออ โอเคฮิวอยู่ครับฮิวอยู่สู้เต็มที่สู้เต็มที่ <laughs> เล่นยากเล่นยาก ต้องฝึกเยอะต้องฝึกเยอะโอเค เออ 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 เอาไปเลยเพื่อนต้องให้แล้วอย่างนี้ต้องให้แล้ว เออต้องให้แล้ว <laughs> ถือว่า ดูเดือดนะฮะสำหรับตัวละครตัวใหม่ก็ น่าจะประมาณนี้ครับนี่คือ first play ของผมด้วยนะฮะ ก็ skill โดยส่วนตัวนะครับค่อนข้าง เล่นยากสำหรับผมเลยนะ ค่อนข้างแบบต้องทำอะไรหลายๆอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นคลิกซ้าย คลิกซ้ายธรรมดาคลิกซ้ายค้าง คลิกขวาคลิกขวาค้างนะครับก็เป็นตัวละครที่ทำอะไรหลายอย่างเยอะมากๆนะครับผมสำหรับในส่วนของอู๋หยางนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ต้องฝึกเล่นอีกเยอะโดยส่วนตัวเลยนะครับก็เป็นเกมแรกอาจจะยังแบบงงๆอยู่นะครับแต่ก็จะพยายามฝึกแล้วกันสำหรับตัวละครตัวใหม่ครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ที่ทุกคน สวัสดีครับ